สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานและการตั้งค่าเบื้องต้น เจ้าตัว มัลติแบตเตอรี่มิเตอร์นะครับ หรือว่าตัววัดโวลต์ DC นั่นเองนะครับสำหรับ รุ่นนี้ นะครับ วัดแรงดัน DC ได้ถึง 200 โวลต์นะฮะ มันจะมี 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น 10 แอมป์ กับรุ่นที่วัดได้ถึง 300 แอมป์นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่วัดได้ 300 แอมป์นะครับ ก็ การวัดกระแสขึ้นอยู่กับ R shunt ด้วยนะฮะ ก็ตัวนี้ R shunt 100 แอมป์นะครับ มันก็จะวัดได้แค่ มันก็วัดได้เกิน 100 แอมป์นั่นแหละ แต่ว่า R shunt คือมันสเปคมันแค่ 100 แอมป์นะฮะ เราก็ไม่ควรที่จะวัดมันเกินไปเยอะนะครับ เจ้ามัลติ แบตเตอรี่ มิเตอร์ตัวนี้นะฮะ มันมี ฟังก์ชันการแสดงผล ค่าต่างๆได้ เยอะแยะมากมายนะครับ บรรทัดแรกนะฮะทางด้านซ้าย ก็จะเป็น แรงดันโวลต์ที่เราวัดนะครับ อันนี้ผมต่อกับแบตเตอรี่ระบบ 48 โวลต์ไว้นะฮะ ก็แรงดันแบตเตอรี่ที่ผมวัด ที่ผมต่อไว้มีแรงดัน 50.7 โวลต์นะครับ บรรทัดถัดมาจะเป็น ค่ากระแสที่ใช้งาน นะครับ แสดงค่าต่ำสุด เป็นมิลลิแอมป์นะฮะ ก็ตอนนี้ ผมต่อกับตัวอินเวอร์เตอร์ไว้นะครับ กระแสที่แสดงก็คือ 572 มิลลิแอมป์ นะครับ หรือประมาณ 0.5 แอมป์ 0.57 แอมป์นั่นเองนะครับ ถัดมานะฮะ ก็เป็นค่า พลังงานที่ใช้งานนะฮะ เป็นวัตต์ หน่วยเป็นวัตต์นะครับ ตอนนี้ก็วัดได้อยู่ประมาณ 29 วัตต์นะฮะ บรรทัดสุดท้ายด้านซ้ายนะครับ เป็นค่า energy นะฮะ ก็คือค่าบันทึกการใช้พลังงาน ต่อชั่วโมงนะครับ ค่านี้จะบันทึกไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะรีเซ็ตมันนะครับ ตอนนี้บันทึกไปแล้ว 128 วัตต์นะฮะ ถัดมาทางด้านขวามือนะครับ บรรทัดแรกก็จะเป็นค่า แอมป์ฮาวนะฮะ ก็คือค่าการใช้งานกระแสต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือตอนนี้ผมใช้ไปแล้ว 2.55 แอมป์ ก็คือค่าที่เราใช้กระแสจากแบตเตอรี่นั่นแหละนะครับ ผมใช้ไปแล้ว 2.55 แอมป์นะครับ บรรทัดถัดลงมาเป็น EXT resistance นะฮะ มันน่าจะเป็นค่าความต้านทานภายนอกนะฮะ หรือว่าค่าความต้านทานของอุปกรณ์ที่เราต่อนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ 88.6 โอห์ม นะฮะ น่าจะเป็นค่าความต้านทานของอุปกรณ์ประมาณ ตอนนี้ผมต่ออินเวอร์เตอร์อยู่ แต่ว่ามันดึงกระแสต่ำอยู่นะฮะ ค่าความต้านทานตรงนี้มันก็เลยสูงหน่อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราใช้พลังงานเยอะๆ ค่าความต้านทานตัวนี้มันจะลดลงนะครับ ส่วน INTR resistance ตัวนี้นะฮะ น่าจะเป็นค่าความต้านทานของแบตเตอรี่นะ ถ้าให้ผมเดานะครับ ก็คือค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นะฮะ แต่มันไม่แสดงค่านะครับ แสดงต่ำสุดเป็นมิลลิโอห์มนะฮะ หรือว่าค่ามันอาจจะต่ำกว่านี้หรือยังไง มันเลยไม่แสดงนะครับ ค่า บรรทัดสุดท้ายเป็น ค่าบันทึกเวลานะฮะ เวลา ที่เรารันใช้งาน นะครับ ก็ ตอนนี้ผม reset ไปแล้วก็เปิดใช้ มา 2 ชั่วโมง 51 นาทีแล้วนะฮะ ค่าพวกนี้สามารถ reset ได้นะครับ ก็คือค่า energy ค่า amp hour ค่าเวลา นะครับ สามารถ reset ให้เป็นศูนย์ได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้เป็นค่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการต่อใช้งานกันก็ไม่ยากนะครับ มันจะมี ในจริงๆแล้วมันมีคู่มือนะฮะ ดูในคู่มือก็ได้นะครับ หรือว่าดูตรง ด้านหลังตัวมิเตอร์มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ ก็คือ คู่แรกนะฮะ บวกลบ เป็น external power supply นะครับ ตรงเนี้ยนะฮะ จะต่อก็ต่อเมื่อเราเอามิเตอร์ตัวนี้ไปวัดไฟ ที่มันต่ำกว่า 8 โวลต์นะฮะ ก็เขียนว่าในกรณีที่เราวัดแบตเตอรี่ต่ำกว่านะฮะ ต่ำกว่า 8 โวลต์ นะครับ ตัวมิเตอร์มันอาจจะไม่ทำงานนะฮะ ถ้าแรงดันต่ำกว่า 8 โวลต์ให้เราต่อ ตัว external power supply ตัวนี้นะฮะ ก็คือ ใช้ได้ตั้งแต่ 3.3 โวลต์จนถึง 12 โวลต์ เพื่อให้หน้าจอมันแสดงผลนะครับ แต่ external power supply เนี่ย ถ้าเจ้ามิเตอร์ตัวเนี้ยเรานำไปวัดแรงดันที่มันสูงกว่า 8 โวลต์ เราก็ไม่ต้องต่อตรงนี้นะครับ ก็ต่อแรงดันเข้า แรงดันที่เราจะวัดเนี่ยถ้าสูงกว่า8โวลต์เราต่อเข้าได้เลยนะฮะทางด้านล่างเห็นไหมครับ ด้านล่างแบตเตอรี่ที่มีรูปแบตเตอรี่นะฮะถ้ามันสูงกว่า8โวลต์เนี่ยเช่นเราวัดแบต12โวลต์เนี่ยเราต่อตรงนี้ อย่างเดียวนะครับหน้าจอมันก็จะแสดงผลได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องต่อนะครับ พูดง่ายๆว่าตรงนี้ไม่ต้องต่อนะฮะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ มิเตอร์ DC เนี่ยเรานำมาวัดแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบตเตอรี่12โวลต์ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น external power supply ไม่ต้องต่อนะฮะ อย่างกรณีที่ผมวัดอยู่นะฮะก็ผมก็ไม่ได้ต่อนะครับผมจะต่อแต่ไฟ จากแบตเตอรี่50โวลต์เข้า ตรงด้านล่างบวกลบตรงนี้นะฮะจอมันก็แสดงผลได้ ส่วนในการวัดกระแสนะครับ ในการวัดกระแสจะเป็นสายสีเหลืองกับสีน้ำเงินตรงนี้ก็สายก็มีแถมมานะฮะ นะครับเราก็ดูตามนี้เลยนะฮะ R shunt นะครับ ทางด้านที่ต่อกับโหลดนะฮะตัวนี้คือโหลด นะครับทางด้านที่ต่อกับโหลดนะฮะให้เราต่อสายสีเหลืองไปเข้านะฮะก็คือด้านนี้ นะครับตัวอินเวอร์เตอร์เป็นโหลดนะฮะผมต่อสายสีเหลืองมาเข้าที่ตัวมิเตอร์ทางช่องสีเหลืองนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวสายตรงเนี้ย นะฮะก็ต้องต่อกับน็อตตัวใหญ่นะฮะทีนี้หางปลาผมมันเล็กนะครับ จริงๆตัวนี้ ตรงน็อตตัวนี้มันต้องต่อกับสายที่เราจะเอาไปวัดนะฮะ ส่วนสายที่เราจะต่อเข้าโหลดต้องเป็นน็อตตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ หางปลาผมเล็กเลยต่อไม่ได้ผมเลยเอามาขันไว้กับตัวนี้นะฮะ ส่วนทางด้านแบตเตอรี่นะครับ อีกอย่างหนึ่ง R shunt จะอยู่ทางด้าน สายลบนะฮะสายลบของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนอีกทางฝั่งหนึ่งของ R shunt เนี่ยนะฮะจะต่อกับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายสีน้ำเงินที่เราจะนำมา วัดกระแสเนี่ยนะครับ จะต่อ กับฝั่งแบตเตอรี่นะฮะฝั่ง R shunt ที่ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ก็ตามนี้เลยไม่ยากนะฮะต่อสาย4เส้น นะครับ ส่วนตัว R shunt นะครับเราจะใช้อนุกรมทางด้านไฟลบนะฮะ ก็อนุกรมกับโหลดด้านไฟลบนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ก็คงไม่ยาก นะครับ ทีนี้มาดูการตั้งค่าการใช้งานนะฮะ ก็เจ้า มิเตอร์รุ่นนี้เพื่อนสมาชิกก็ซื้อใช้กันเยอะนะฮะ นะครับทีนี้บางท่านซื้อมาแล้วอาจจะ ตั้งค่าไม่เป็นนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ เผื่อท่านใดซื้อมาใช้แล้วตั้งไม่เป็นดูคลิปนี้แล้วจะได้นำไปตั้งค่าใช้งานกัน นะครับ อันดับแรกนะฮะ เรากดปุ่มมันจะมีแค่ปุ่มเดียวนะครับในการตั้งค่า ปุ่มตรงนี้นะฮะ เรากดแช่ไว้นะครับกดแช่เอาไว้นะฮะ จนหน้าจอมันเปลี่ยนนะครับปล่อยมือ นะครับ SER voltage มันจะกระพริบนะฮะ แต่ถ้าเราไม่กดใดๆมันก็จะกลับสู่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ เอาใหม่อีกทีนะฮะ กดแช่ไว้แล้วปล่อยมือนะครับ พอหน้าจอมันเปลี่ยนแล้วปล่อยมือพอ SER กระพริบนะครับ เดี๋ยวเราให้มันเปลี่ยนกลับอีกทีนะพอ SER กระพริบนะฮะ ให้เรากด แช่ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราปล่อยมาแล้วให้กดแช่ไว้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีนะฮะเดี๋ยวงง นะครับ นะครับเอาอีกทีหนึ่ง กดแช่ไว้นะฮะหน้าจอเปลี่ยนปล่อยมือกดแช่อีกทีหนึ่งนะครับ พอหน้าจอมันขึ้นตัวเลขแบบนี้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็น52นะครับฟังก์ชันแรกเนี่ยจะเป็นการฟังก์ชันการตั้งค่าตัว ขีดแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งเราใช้แรงดันกี่โวลต์ก็ให้เราตั้ง ตามนั้นนะฮะอย่าง สมมุติว่าใช้ แบตเตอรี่ใช้วัดแบตเตอรี่12โวลต์นะฮะก็แรงดันเต็มของแบตเตอรี่12โวลต์ก็คือเท่าไหร่นะฮะ 12.8 นะครับคือแรงดันแบตเต็ม 12.8 คือแรงดันยืนของแบตเตอรี่เมื่อเต็มแล้วอะฮะก็ถ้าเป็นแบตน้ำตะกั่วกรดก็ประมาณ 12.8 นะฮะให้เรา ตั้งตรงนี้เป็น 12.8 นะครับ ก็คือค่าแรงดันเต็มแต่ในกรณีของผมใช้ วัดแบตเตอรี่ระบบ 48 โวลต์นะฮะ แรงดันเต็มของแบตเตอรี่ผมตั้งไว้ที่ 52 นะครับ คือถ้า แรงดันของแบตเตอรี่มีแรงดัน 52 โวลต์ขีดแบตมันก็จะขึ้นเต็มนะครับ จะเห็นว่า ตัวเลขที่ผมตั้งก็คือ 52 ในการตั้งค่านะฮะมันจะมีตัวกระพริบกระพริบ วิ่งไปตามตำแหน่งตัวเลขนะครับเราต้องการเปลี่ยนค่าตัวไหนเมื่อ ไอตัวกระพริบมันวิ่งไปถึงให้เราเปลี่ยนให้เรากดปุ่ม ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็วนกลับมาที่ศูนย์ใหม่นะฮะ ผมจะยกตัวอย่างนะครับถ้าผมจะเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนตัวหลังนี้นะฮะผมก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราพอแค่ไหนก็หยุดกดนะครับ มันวนกลับมาที่ศูนย์อีกทีถ้าสมมุติว่า ผมจะเปลี่ยนตัวหน้าเป็น 62 โวลต์นะฮะกดเสร็จก็ปล่อยรอมันนะครับ ไอตัวค่าตัวนี้ มันจะมี2ค่านะฮะ ค่าตัวนี้ในกรณีที่เรา วัด ต่ำกว่า 100 โวลต์นะครับ พอมันวนไปแล้วนะฮะ ตัวจุดมันจะหายไปนะครับตัวนี้ตั้งในกรณีที่เราวัด แรงดันเกิน100โวลต์นะฮะ ค่า2ค่านี้มันจะต้องตรงกันนะฮะอันนี้มี 62.0 ใช่ไหมครับ ส่วนอีกค่าหนึ่งคือ 062 โวลต์อันนี้วัดเกิน100โวลต์ค่าจะต้องตรงกันนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมตั้งกลับมาที่52ใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ52นะครับ เดี๋ยวตัวเลข052โวลต์มันจะเปลี่ยนของมันเองนะครับเพื่อให้ตรงกัน พอเราตั้งเสร็จแล้วนะครับให้เรากดปุ่มแช่เอาไว้ จนมันจะจน หน้าจอมันเปลี่ยนไปเป็น อีก ฟังก์ชันหนึ่งนะฮะ กดแช่ไว้เลยนะครับ พอมันเปลี่ยน มาตรงนี้นะครับก็คือให้เราตั้งค่าแรงดัน แบตเตอรี่หมดนะฮะก็คือขีดแบตจะเป็น ไม่เหลือสักขีดหนึ่งนะครับ ก็ผมใช้กับแบตน้ำนะฮะผมตั้งไว้ที่43โวลต์ถ้าแรงดันแบตเตอรี่ลงมาถึง43โวลต์เมื่อไหร่ก็คือขีดแบตจะลดไม่เหลือสักขีดหนึ่งนะครับ ก็การตั้งค่าก็เหมือนเดิมนะฮะ เราใช้กับระบบกี่โวลต์เราก็ตั้งให้เหมาะสมนะครับขีดแบตมันจะแสดงได้ตรงนะฮะถ้าเราไม่ตั้งมันจะ แสดงได้ไม่ตรงนะครับ เสร็จแล้วก็กดแช่เอาไว้นะครับ มันก็จะออกจากการตั้งค่า นะครับก็คือเป็นที่เรียบร้อยขีดแบตตรงนี้จะแสดงตามแรงดันที่เราตั้งไว้ นะครับ ถัดไปนะฮะในการตั้งค่าเมนูถัดไปนะครับก็ให้เรากดแช่ไว้เหมือนเดิมนะฮะ พอกดแช่เอาไว้นะครับเราจะเปลี่ยนเมนูเรากดปุ่มนี้สั้นๆนะฮะ กดแค่สั้นๆนะครับไม่ใช่กดแช่นะฮะมันจะเปลี่ยนมาที่ แอมนะฮะแต่ว่าถ้าเราไม่กดต่อไปมันก็จะ หน้าจอมันก็จะกลับมานะครับดูนะฮะ กด แช่เอาไว้นะครับพอ หน้าจอเปลี่ยนเรากดอีกทีนึงจะเป็นมาที่แอมนะฮะ current ให้เรากดแช่เอาไว้นะครับ ขออภัยไม่ทันนะฮะ กดไม่ทันเอามาอีกทีหนึ่งนะครับ กดแช่ไว้กดทีหนึ่งนะครับเพื่อเปลี่ยน เมนูการตั้งนะฮะ แล้วก็กดแช่ไว้นะฮะจน ตรงนี้มันเปลี่ยนนะครับ ก็ ตอนนี้ผมใช้ R shunt 100 แอมป์นะฮะ R shunt ตัวนี้100 แอมป์นะครับผมตั้งค่า current ไว้ที่100 แอมป์นะฮะ ก็เราใช้ R shunt ตัวนี้กี่แอมป์ก็ตั้งค่ามันจะตั้งได้ต่ำสุด50จนถึง300นะฮะผมลองกดให้ดูนะครับอันนี้คือค่าต่ำสุด50แอมป์ 200 นะครับ แล้วก็ 300 นะฮะ เราใช้ R shunt กี่แอมป์ก็ตั้งให้มันตรงกับ R shunt ที่เราใช้นะครับ ของผมก็คือ 100 แอมป์นะครับ เมื่อตั้งเสร็จ ก็กดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ มันก็จะเคลียร์บันทึกค่าแล้วก็ออกนะครับ แล้วก็เมนู ฟังก์ชันถัดไปจะเป็นฟังก์ชัน Reset ค่า Energy Reset ค่า แอมป์ Reset ค่าเวลานะครับ การใช้งานการตั้งค่าก็กดแช่ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด ไปเรื่อยๆนะฮะ กดสั้นๆนะครับ Clear Energy นะฮะ เราจะเคลียร์แล้วพอมาถึงเมนูนี้เรากดปุ่ม นี้แช่ไว้นะครับ แต่ผมไม่เคลียร์ให้ดูนะ เพราะว่า ผมบันทึก ค่าไว้ ถ้าเคลียร์มันก็จะเป็น0นะฮะ อันนี้ผมบันทึก ไว้ตั้งแต่ตอนเย็นนะครับ ผมเอาไว้เคลียร์พรุ่งนี้นะฮะ นะครับ กดเข้ามากด1ที เปลี่ยน ฟังก์ชันการตั้งค่ากดอีกทีนึง มาที่ Clear Energy นะครับ จะเคลียร์ก็กดแช่ไว้ กดอีกทีนึงนะครับ มาที่ Clear Amp Hour นะ เคลียร์ค่าแอมป์นะครับ พอกดอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นเคลียร์ค่าเวลานะฮะ จะเคลียร์ให้เรากดปุ่มนี้แช่เอาไว้จนกว่าตัวเลขมันเป็น00นะครับ จนกว่าหน้าจอจะกลับมาหน้าหลักนะฮะ งงหรือเปล่าครับ น่าจะงงนะฮะ ผมอธิบายเองผมก็ยังงง นะครับ ประมาณนี้นะฮะ การใช้งานเจ้า มัลติแบตเตอรี่มิเตอร์นะครับ ก็คือ วัดได้หลายฟังก์ชัน วัดได้หลายอย่างนะครับ มันก็จะมีตัว AC ด้วยนะฮะ AC ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ หน้าตาเหมือนกันนะครับ ก็ AC ก็วัดโวลต์ วัดวัตต์ วัดความถี่นะครับ วัดแอมป์ แล้วก็วัดบันทึกวัตต์ฮาว แล้วก็ค่า power factor นะฮะ อันนี้ของ AC อันนี้ของ DC นะครับ ก็ ลองดูนะฮะ ผมเห็นว่า มันวัดได้หลายอย่างก็เลย มาทำคลิปแนะนำ นะครับเผื่อท่านใดสนใจจะซื้อ หามาไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะฮะที่มาก็คือ Lazada นะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์แปะลิงก์ไว้ให้ท่านใดสนใจนะครับเป็นร้าน ค้าที่อยู่ในจีนนะครับ ราคาอยู่ที่ 400 กับ 1 บาทนะฮะ ก็ตัวนี้มัน380 กว่าบาทเอ้ย370กว่าบาทนะฮะ แล้วก็ค่าส่ง นะครับรวมแล้ว401บาทแล้วแต่บางช่วงนี้ฮะบางทีก็ไม่ถึงแล้วแต่ช่วงเวลาก็โปรโมชั่นราคามันก็จะอาจจะ ลดลงไปอีกนะครับ หรือว่าลองหาดูอาจจะมีร้านอื่นที่มันถูกกว่านี้นะ นะครับประมาณนั้น ผมให้ดูการแสดงผลว่ามันตรงกันหรือเปล่าเนาะอันนี้วัดได้ 50.7 นะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะฮะ ตัวนี้ 50.68 นะครับ ตัวนี้ 50.6 นะฮะ การวัด กำลังวัตต์นะฮะตัวนี้วัดได้ 27.8 นะครับ อันนี้วัดได้ที่ 29 วัตต์ ก็ต่างกัน ประมาณเกือบ 2 วัตต์นะครับ ไม่ถึง 2 วัตต์เกือบ 2 วัตต์นะฮะ ก็ ไม่รู้ว่า ตัวนี้ หรือตัวนี้ที่ ไม่ตรงแต่ว่าต่างกันนิดหน่อยนะฮะเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกัน นะครับ ก็คาลิเบตมาคนละต่างยี่ห้อกันจะให้มันตรงกันเป๊ะก็เป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ ค่าแรงดันก็ใกล้เคียงกันนะฮะ 50.7 50.68 ก็คือ 50.7 นั่นแหละนะฮะตัวนี้ก็ 50.6 โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนสมาชิก ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ